สวัสดีค่ะ แม่แม่ทุกท่านพี่ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีป้าแมวนะคะป้าแมวจัดเป็นชุดค่ะ ชุดหนึ่ง350 บาทส่งให้ฟรีนะคะ350 บาทส่งให้ฟรีเป็นชุดเป็นฟอร์มกอนะคะ ทุกกระถางเป็นฟอร์มกอหมดเลยนะคะ แม่แม่ เนาะมีทั้งบอนด่างบอนกัดสีและบอนป้ายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะพาไปดูชุดกันแต่ละชุดเรามีอะไรบ้างนะคะ ป้าแมวฝากเบอร์โทรก่อนจ้า นะคะเบอร์โทรจ้ะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วยซื้อใบช้ำฉาป้าเกิดมานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แม่ๆท่านใดอยากได้ใบช้ำฉา ใบช้ำฉานะคะล้วนๆเลยเนาะแกก็เลือกกิ่งก้านออกให้แล้วนะคะ โลละ20 บาท นะคะ ค่าส่ง5 กิโล30 บาทนะคะ บางท่านบางแม่ๆนะ คือทุกท่านสั่งมาปลายทาง15 กิโลปลายทางนะคะ บางทีป้าแมวก็จะมีอยู่ถุงนึงอ่ะชั่งไป4 กิโล และอีกกล่องนึงจะเป็นปลายทาง อีกกล่องนึงคือจะใส่กล่องไป กล่องนึง1 โลนะคะไป ติดปลายทางไปเก็บเงินที่ท่านมันจะถึงท่านก่อนนะคะ กล่องนั้นนะ แต่ป้าแมวก็ส่งวันเดียวกันละค่ะนะคะแม่แม่ แม่แม่จะตกใจนะว่าเอ๊ะทำไมป้าแมว มาถึงฉันก่อนมีแค่กล่องนิดเดียวเก็บตังค์ต้อง500 600มันไม่ใช่แล้วยังไงแม่แม่รับก่อนแล้วก็โทรหาป้าแมวนะคะ โทรหาป้าแมวก่อนนะ หรือท่านไม่พร้อมจ่ายก็โทรหาป้าแมวนะคะป้าแมวจะได้คุยกับทางไปรษณีย์ก็ได้ยังไม่ต้องเก็บตังค์แม่นะคะ หรือแม่รับของแล้วค่อยจ่ายตังค์ให้ป้าแมวก่อนก็ได้นะคะป้าแมวยินดีคุยกับไปรษณีย์ให้นะคะแม่แม่อย่าเพิ่งตกใจนะนี่ป้าแมวบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าบางที5 กิโลป้าแมวส่งไปแล้วค่ะแม่แม่ส่งไปแล้วนะคะ5 กิโลเก็บปลายทาง คือแม่แม่สั่งมาทั้งหมด15 กิโลค่ะ เก็บปลายทางนะ แต่ป้าแมวติดถุงหนึ่งอ่ะคือ5 กิโลเก็บปลายทาง ถุงนั้นน่ะเสีย100 บาทค่ะ ค่าขนส่งนะคะ100 บาทนะแม่แม่จ๋าไม่ใช่30 บาทนะคะ คือเก็บปลายทางอ่ะขนส่งเขาจะบวกเพิ่มมากเลยค่ะป้าแมวก็เลย คิดเอาใหม่กับป้าเกิดนะคะ คืออยากช่วยป้าเกิดให้มีตังค์ได้เหลือใช้นะ ให้มีเหลือเก็บโลละ20 บาทนะคะ แม่แม่กว่าจะได้มาหาแม่แม่โลละ20 บาทนะโอ้โหแกไปแบกกับตาชาตินะคะ ไกลมากค่ะ ใบช้ำฉานะคะ แม่แม่ ค่ะ ก็ป้าแม่จะติดไป1 กล่องมี1 กิโลคือเก็บปลายทางนะคะ แม่แม่300 400อะไรประมาณนี้นะก็คือติดปลายทางไปนะคะ แม่แม่อย่าตกใจนะป้าแมวแจ้งไว้ก่อนนะคะ คือป้าแมวส่งวันเดียวกันหมด ไม่ใช่ว่าเอ้ยส่งแต่เก็บตังค์เก็บตังค์แล้วของเมื่อไหร่จะมาEMS จะถึงก่อนนะคะ EMS จะถึงก่อนป้าแมวจะส่ง ใบช้ำฉาเนี่ยเป็นธรรมดาไปนะคะแม่แม่ธรรมดาคือเสีย30 บาทนะคะ30 บาทธรรมดาก็จะถึงแม่แม่ประมาณ2 วัน สมมติว่า EMS จะถึงแม่แม่วันเนี้ย และอีก2 วันนะคะ จะถึงท่านนะ ที่ใบช้ำฉานะคะป้าแมวมีสลิปการยืนยันส่งให้ดูนะคะแม่แม่อย่าตกใจกันนะคะป้าแมวแจ้งไว้ก่อนเนาะ ค่ะเดี๋ยวมาชมบอนสีของป้าแมวกันค่ะเอาต้นนี้ก่อนค่ะ ต้นนี้เป็นขุนรัตนาวุฒิเห็นไหมคะแม่แม่เขาเริ่มกัดสีมาจะสวยมากนะคะ จาก เขาไม่กัดสีเลย เขียวหม่นเลยนะคะ เนี่ยเขาจะเริ่มกัดไปแบบนี้ค่ะ นี่ป้าแมวตัดเขาหมดเลยนะคะ นี่ป้าแมวตัดคือให้เขาลงหัว ยุบลงหัว ป้าแมวก็เหลือไว้2 ใบ เหลือไว้ให้แม่แม่ดูนะคะ2 ใบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกัดมากกว่านี้อีกนะคะขุนรัตนาวุฒิจ้ะเนี่ยนะคะป้าแมวเอามาให้ดูนะ จาก พี่ๆซื้อไปโอ้ป้าแมวมันจะกัดไหมเนี่ย เขียวปีเลย บางอันก็ทำท่า สีฟ้าๆยังไงก็ไม่รู้มันจะกัดไหมป้าแมว กัดนะคะ แต่ว่าบอนที่เป็นบอนเขียวอ่ะเขากัดสีนานหน่อยนึงค่ะ แต่ว่าเขา พอกัดมาแล้วเขาสวยมากค่ะแม่ๆแล้วต่อไปพอกัดใบนี้เสร็จปุ๊บหลอดใหม่ออกมาเขาก็จะกัดสีออกไปเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้นะคะ ต่อไปใบเขียวแบบนี้จะไม่มีเลยค่ะ แบบนี้จะไม่มีเลยนะคะ ใบเขียวนะจะไม่มีเลยค่ะ เขาจะเริ่มกัด เปลี่ยนใบใหม่ไปเรื่อยๆเลยนะคะแม่ๆใบเขียว ถ้าเขาแตกใบมาเยอะๆแล้วแม่ๆตัดทิ้งไปเลยนะคะ ใบเขียวนะตัดทิ้งไปเลยตอนนี้เขาจะแตกกอสวยใหญ่ค่ะ คุณรัตนาวุฒิเนี่ยเป็นบอนที่สวยงามนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ไม่ทิ้งใบนะคะ อันนี้ป้าแมวตัดให้เหลือ2 ใบ เพราะว่าให้เขาตั้งหัวค่ะเดี๋ยวมาดูชุดที่1กันจ้ะ ชุดที่1นะคะ นี่ค่ะแม่ เอาต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้มหาชัยนะคะ มหาชัยเนี่ย ไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่แล้วอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ นี่เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะ มหาชัยค่ะ มหาชัย1 ต้นนะคะ เป็นบอนที่ป้ายสวยแล้วเป็นบอนที่ไม่ทิ้งใบนะคะ มหาชัยจ้ะ ต่อมา อินทรชิต หน้าทองกับหน้าขาวเนี่ยนะคะ บางคนก็เรียกชื่อหน้าขาวบางท่านก็เรียกหน้าทองนะคะ แม่เวลากัดสีเข้าไปจะออกชมพูสวยนะคะ เดี๋ยวป้าแมววันหลังป้าแมวจะถ่ายใบที่กัดสีสวยๆมาให้ดูนะคะ ต้นแม่นะคะ เนี่ยในกระถางนี้มี2 ต้นนะคะ อินทรชิตนะคะ ต่อมาได้กระถางนี้ กระบี่ในร้อยค่ะ ด่างสวยค่ะ ในกระถางนี้มี2 ต้นนะคะ2 ต้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ นางรากสดเทวีจ้ะในกระถางนี้มี2 ต้นนะคะ ได้ไป2 ต้นนะคะ แต่มหาชัยมีต้นเดียวนะคะ แม่นี่นะคะ ด่าง กัดสีสวยเป็นบอนที่ด่างนะคะ มหาชัยนะคะ อยู่ในชุดที่1ค่ะ350 บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ นี่นะคะ ต่อมาชุดที่2ค่ะ ชุดที่2นะคะ ชุดที่2จ้ะ ชายชนค่ะ มาถึงแล้วค่ะ นี่ แดง นี่นะคะ แดงแบบนี้เลยนี่นะคะ แม่อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะจ๊ะอยู่ในกระถาง5 นิ้วจ้ะนี่นะคะ แดงสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ชายชน หนึ่งกระถางค่ะพรหมพิมานในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ นี่นะคะพรหมพิมานกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ อันนี้เป็นไม้หัวนะคะ แม่อันนี้เป็นไม้หัวนะเขายุบไปแล้วเขาเกิดมาใหม่นะคะ เป็นไม้หัวค่ะเนี่ยค่ะในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะพรหมพิมานนะคะ แล้วก็ ยักษ์อินทรชิตนะคะ ในกระถางนี้ก็มี2ต้นกำลังเกิดน้องมาอีกนะคะ นี่เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะ ยักษ์อินทรชิตค่ะ นะ ต่อมาก็เป็นสีปาดค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ นี่นะคะ อยู่ในชุดที่2ค่ะ สีปาดได้เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะ ยักษ์ก็เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะพรหมพิมานก็เลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะแม่ชายชนแม่จะไว้นอกตู้ก็ได้นะคะ หรือจะแม่อยากอบก็อบได้นะคะ แต่ไม่ต้องอบแล้วนะเขาอยู่ในกระถาง5นิ้วไปถึงก็ไปเปลี่ยนเป็น8นิ้วได้เลยนะคะ เปลี่ยนเป็น8นิ้วเลยค่ะนะคะ หรืออยากจะอบให้เขาใบใหญ่สวยก็ได้แล้วแต่แม่ๆนะคะ อยู่ในชุดที่2จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่3นะคะ ชุดที่3ค่ะ ชุดที่3ได้ต้นนี้ไปสวยๆนะคะ เป็นบอนป้ายนะคะ มหาชัยค่ะ กระถางนี้เป็นเท้าลำไพนะคะ เท้าลำไพในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ ดารานพรัตน์จ้ะ มาด้านนี้นะคะ ได้นินไอยาลานะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะนี่นะคะ นินไอยาลากัดสีแบบนี้นะคะ จะสวยมากๆเลยนะคะ นินไอยาลาจ้ะ อยู่ในชุดที่3นะคะ นินไอยาลาได้ไป2ต้นเลยเนาะ สวยทุกชุดนะคะ แม่ๆจ๋านี่นะคะ ชุดที่3จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่4ค่ะ ชุดที่4นะคะ ชุดที่4กระถางนี้ได้ชายชนไป2ต้นนะคะ แม่ชุดที่4นะคะ ชายชนในกระถางนี้มี2ต้นนะคะนี่นะหลอดใหม่มันก็แดงสวยนะคะ ได้ไป2ต้นค่ะ แล้วก็ได้นางยักษ์สุชาดา ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ ฟอร์มใหญ่แล้วนะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ ยักษ์สุชาดา แล้วก็มีสีปาดในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ มาด้านนี้พระโมคคัลลานะคะ ได้ไป3ต้นนะคะ อยู่ในชุดที่4จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่5นะคะ มีเจ้าสาวนะคะ ในกระถางนี้1ต้นนะคะ เจ้าสาวนะคะ แล้วก็พระโมคคัลลาในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ สวยนะคะ ต้นนี้นะ สวยค่ะหลดใหม่มันก็สวยนะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ แม่ๆเป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ เป็นแม่พันธุ์แล้วนะ ให้เปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ ขุนรัตนาวุฒินะคะนี่นะคะ สีเริ่มมาแล้วค่ะ สีมาแล้วนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะจ๊ะ ในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ อยู่ในชุดที่5ค่ะ อยู่ในชุดที่5นะคะ ต่อมาค่ะ ชุดที่6นะคะ ชุดที่6ค่ะ มีแตงโมนะคะ ใบสวยๆกัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะ แม่ๆแตงโมละกัดสีไปยิ่งสวยนะคะ นี่นะ สีมานะคะ ใบมาแล้วใบใหญ่ ๆ มาแล้วนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ในกระถางนี้นะคะ มีพญาหงส์นะคะพญาหงส์ในกระถางนี้ได้ไป2ต้นนะคะ นี่นะคะ แม่ๆดูใต้หูเขาสิคะเขาจะขึ้นหูดกมากกว่านี้นะคะ นี่นะคะ ทุกกระถางเลยนะนี่ทุกใบเลยจ้ะ นี่นะคะ นี่เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ ในกระถางเนี่ยมี2ต้นค่ะพญาหงส์นะคะ ด้านนี้ค่ะ สีกาญจนานะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีกาญจนา แล้วด้านนี้ค่ะที่ดาสวรรค์นะคะ คู่ไปกับ พญาดำรงนะคะต้นนี้พญาดำรงค่ะที่ดาสวรรค์เนี่ยใบเขาจะเงาเหมือนพลาสติกเลยนะคะป้าแมวชอบมากๆแล้วใบเขาจะใหญ่นะคะ อยู่ในชุดที่6นะคะแม่อยู่ในชุดที่6จ้ะนี่นะคะ พญาหงส์นี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วได้เลยนะคะพญาหงส์ค่ะ ต่อมาค่ะ ชุดที่7นะคะ ชุดที่7ค่ะ ชุดละ4ต้นนะคะ มีชุดละ4กระถางนะคะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วบ้าง 5.5 บ้างนะคะ ชุดที่7ค่ะ มีนาลีบุรพานะคะ ในกระถางนี้มี3ต้นนะคะ นาลีบุรพาค่ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะ เจ้าสาวคู่ไปกับ อะไรนะ นางเกาสุริยานะคะต้นนี้นะนางเกาสุริยาค่ะ แล้วก็ได้เพชรพันล้านเป็นฟอร์มกอสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในชุดที่7นะคะ อันนี้ก็เป็นม้าแก้วค่ะ ม้าแก้วได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ แม่นี่นะคะ อยู่ในชุดที่7จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่8ค่ะ แม่ขามีตระกูลยักษ์นะคะ ชุดที่8ค่ะ มียักษ์สิงหนนะคะ นี่นะสีมาแล้วนะคะ ยักษ์สิงหนค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์ในกระถางนี้ ได้ไป2ต้นหรือ3ต้นเอาไป2ต้นก่อนนะคะ2ต้นชัวร์ๆก่อนนะคะแม่ๆแต่น่าจะได้ถึง3ต้นนะทศกัณฐ์นะคะ แล้วก็มียักษ์พิเภกค่ะนี่นะคะ ยักษ์พิเภก มากระถางนี้นะคะแม่ๆยักษ์ลนพักนะคะนี่นะคะ กัดสีสวยแบบนี้มาแล้วนะคะหลอดใหม่เขาจะกัดสีสวยนะคะ ไปถึงแม่ๆกับใบเนี้ยแม่ๆตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลยจ้ะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ ยักษ์ลนพักนะคะ แม่เวลาเขากัดสีนะคะ นี่เขายิ่งยิ่งสวยมากๆนะคะ ยักษ์ลนพักค่ะ อยู่ในชุดที่8นะคะ ได้ไปทั้ง4กระถางนะคะ ยักษ์ทั้งหมดเลยนะคะ ยักษ์ทั้งหมดจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่9จ้ะชุดที่9นะคะ ชุดที่9จ้ะ ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ ชุดที่9นะคะ ดารานพรัตน์ค่ะ ด่างเขียวนะคะ นี่ต้นนี้ด่างเขียวค่ะ ด่างเขียวบางคนเขาจะเรียกว่าอะไรเลกาซี่อะไรประมาณนี้นะคะแม่ๆนี่นะด่างเขียวนะคะ แต่ว่ายังด่างเพิ่งเริ่มด่างมานะคะ ถ้าเลกาซี่จริงๆเขาจะเขียวเลยนะคะ จะสวยนะคะแต่นี้เริ่มด่างเขียวก็ถือว่าเขาก็มีเชื้อด่างมานะคะ ดารานพรัตน์ค่ะ ชินนะบัญชรค่ะ นี่หน้าชมพูมาแล้วนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะ ชินนะบัญชรนะคะ ต้นใหญ่สวยนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วเลยจ้ะ แล้วก็ได้ยักษ์กุมภกันไปอีก2ต้นนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ ยักษ์กุมภกันเนี่ยหลอดใหม่มา สีสวยทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็มีหงเหมราชค่ะ กระถางสุดท้ายนะคะ หงเหมราชไม่มีแล้วค่ะแม่หมดแล้วนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ หงเหมราชนะคะ สวยๆเลยค่ะ อยู่ในชุดที่9นะคะ ต่อมาชุดที่10ค่ะ ชุดที่10ก็มีชินหน้าบัญชรนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นเท่ากันค่ะ ได้จะคุณหญิงไป2ต้นนะคะ ในกระถางนี้2ต้นค่ะ นินอายาลาค่ะนี่นะคะแม่แม่ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้วนะแม่แม่ไปเปลี่ยนเป็น8นิ้วได้เลยนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ นินอายาลา แล้วก็มีกวนอิมในกระถางนี้ไป2ต้นค่ะ กวนอิมนะคะ2ต้นนะคะ ในกระถางนี้ค่ะเอ้ย4ต้นค่ะ ในกระถางนี้มี4ต้นจ้ะพูดผิดขออภัยค่ะ ได้ไป4ต้นนะคะ กวนอิมค่ะ ต่อมาชุดสุดท้ายค่ะ ชุดที่11ค่ะ มีสีมหาโพธิ์ค่ะ เงินแสนนะคะ ต้นนี้เงินแสนในกระถางนี้ได้ไป2ต้นค่ะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ เงินแสนจ้ะ และได้ชินหน้าบัญชรค่ะ ไป2ต้นนะคะ หน้าชมพูเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี หลวงพ่อพูนค่ะในกระถางนี้2ต้นค่ะ กัดสีสวยๆเลยนะคะ ชุดสุดท้ายค่ะ ชุดที่11นะคะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีมาแบ่งปัน11ชุดค่ะ แม่ๆชอบชุดไหนโทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า